460 ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญฌานเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อละทิฏฐิ เพื่อบรรลุภูมิเบื้องต้น สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดอัปปนิหิตะ เป็นฉันทาธิบดี ละถึง อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล โยคาวจรบุคคล สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ชนิดอัปปนิหิตะ เป็นฉันทาธิบดี ละถึง อันเป็นวิบากเพราะกุศลฌาน เป็นโลกุตระอันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั่นแล อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต